สวัสดีครับผมสมจิตศรีสุพรรณครับผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉัน นางสาวมริกาโสวลัคนารองผู้อำนวยการวิทยาลัยพนิการเจตุพลกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับและณช่วงเวลาต่อจากนี้เราทั้งสองคนขอทำหน้าที่พิธีกร นำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาครั้งที่เก้า ยุทธหัตถีเกมณบริเวณสนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้ครับ
ค่ะและบัดนี้ค่ะในนามของเจ้าภาพสุพรรณบุรีโดยอาชีวศึกษาจังหวัดสุพรรณบุรีในนามอาชีวศึกษาภาคกลางเราพร้อมแล้วค่ะ ที่จะสร้างมิตรภาพและความอบอุ่นให้กับทุกๆท่านที่เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษา ค่ะขณะนี้ค่ะ ขบวนนักกีฬาสู่สนาม วงโยธวาทิตบรรเลงเพลงกาวกีฬาเป็น วงโยธวาทิตจากนักเรียนโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัยค่ะ ค่ะ และขบวนถัดมานะคะเป็นขบวนของเจ้าหน้าที่นักกีฬาภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครค่ะ อาชีวศึกษาภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร มีจำนวน
ผู้
สิบสอง จังหวัดค่ะประกอบไปด้วยอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดระยอง จังหวัดชลบุรี จังหวัดตราด จังหวัดนครนายก จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสระแก้ว และจังหวัดจันทบุรีค่ะ
สำหรับผู้ถือป้ายของภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครนั้นคือนางสาวพัชรินทร์แจ๊ดดาลาว ขบวนนักกีฬาและเจ้าหน้าที่นะครับของกรุงเทพมหานคร
ค่ะเป็น
ซึ่งรวมกับภาคตะวันออกนะครับ ในปีนี้มีความคึกคักนะครับแล้วก็ส่งนักกีฬาเข้าร่วมนะครับทุกประเภทนะครับ
แต่ละภาคนะคะก็มีทั้งเจ้ จ้าหน้าที่มีนักกีฬาซึ่งส่งเข้าแข่งขัน ในยุทธหัตถีเกมครั้งที่เก้านี้อย่างพร้อมเพรียงนะคะจะเห็นได้จากริ้วขบวนพาเหรดซึ่งเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการที่จะมาประสานสัมพันธ์สมานฉันท์ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ค่ะขณะนี้นะคะท่านกำลังชมการถ่ายทอดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษา อาชีวศึกษา ระดับชาติ เป็นครั้งที่เก้ายุทธหัตถีเกมนะคะซึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีในนามของอาชีวศึกษาจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นภาคกลางที่เป็นเจ้าภาพในครั้งที่เก้าสำหรับครั้งต่อไปเป็นครั้งที่สิบนะคะจะเป็นของ เอ่อภาค ตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ชื่อว่าอาชีวะเมืองแคนเกมค่ะ
ต่อไปนี้จะเป็นพิธีชักธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา
ขอบคุณผู้ที่ได้กรุณา สนับสนุนทุกท่าน นะครับทั้งที่ปรากฏชื่อและทราบว่าไม่ปรากฏชื่อ